ทำ backtest กลยุทธ์ DCA ทุกเดือนได้ง่ายๆ ไม่ต้องง้อ Excel เขียนแจกเองโดยเพจว่าด้วยการเทรดใช้ฟรีได้ใน Tradingview นะครับ วันนี้นะฮะก็จะมาแชร์เทคนิคในเรื่องของการทำกลยุทธ์ DCA นะครับ ด้วยการ backtest ง่ายๆ ด้วยตัวเองเลย ไม่ต้องไปเขียนใน Excel ให้เปลืองเวลา แล้วก็ให้เหนื่อยเกินความจำเป็นนะครับ คือเมื่อก่อนเนี่ยต้องย้ำอย่างนี้นะครับ เวลาใครที่จะใช้กลยุทธ์ DCA เนี่ยหรือว่าการซื้อถัวเฉลี่ยต้นทุนทุกๆเดือนนะครับ ด้วยจำนวนเงินที่เราคิดว่าจะใช้ในการเก็บออมหรือว่าลงทุนเนี่ยนะฮะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยหลายๆคนก็ต้องมานั่งกรอก Excel ในลักษณะแบบนี้นะครับ สังเกตดูมันจะมีอยู่ประมาณ สี่ ช่องนะครับ ช่องแรกก็คือว่าวันที่ที่เราจะใช้ในการเก็บออมหรือว่าลงทุนนะครับ อย่างเช่นของแอดเนี่ยก็จะทดสอบตั้งแต่วันที่หนึ่งเดือนมกราคมปี สองห้า นะครับ แล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆเลยครับ ทุกวันที่หนึ่งไล่มา สิบ เดือนนะครับ วันที่หนึ่งเดือนหนึ่งปี สองห้า หนึ่งเดือนสองปี สองห้า หนึ่งเดือนสามปี สองห้า นะครับ แล้วก็ไล่มาจนถึงปัจจุบันนะครับ คือเดือนที่สิบ เดือนตุลาคมปี สองห้า ช่องที่สองก็คือว่าใช้เงินเท่าไหร่ในการ DCA นะครับ สมมุติว่าใช้เงิน หนึ่งร้อย ดอลลาร์ หรือประมาณ สามพันสามร้อย บาทนะครับ เท่าๆกัน เราก็กรอกลงไปแบบนี้ ถูกไหมครับ แล้วก็ช่องที่สามก็จะเป็น entry price หรือว่าจุดที่เราเข้าซื้อเนี่ยราคามันเท่าไหร่นะครับ ก็จะประยุกต์ได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นสินทรัพย์ หุ้นอเมริกา หรือว่าจะเป็น อี ที เอฟ จะเป็นกองทุน หรือว่าจะเป็นทองคำแร่เงิน แร่ทองนะครับ หรือว่าเป็นอะไรดี เป็น Bitcoin ก็สามารถใช้แนวคิดนี้ได้นะครับ แล้วก็ช่องสุดท้ายนะครับ คือ asset hold ก็คือว่าเมื่อเราใช้เงินเนี่ยซื้อสินทรัพย์ในราคานี้แล้วเนี่ยเราจะได้สินทรัพย์กลับมาเนี่ยประมาณเท่าไหร่นะครับ มันก็จะเป็นการคำนวณออกมา แล้วเราก็ต้องมานั่งกรอกแบบนี้ทุกช่องเลย เห็นไหมครับ นั่งกรอกไปกรอกมากรอกไปกรอกมา ถ้าจะ back test เอ้ย ไอ้วันที่หนึ่งเดือนมกราปีสองห้าเนี่ยราคาเปิดมันอยู่ตรงไหนนะ เราก็ต้องมานั่งกรอกทีละช่องทีละช่องใช่ไหมครับ ถ้าเรา back test สักสามสิบปีเป็นไงครับ เหนื่อยไหม เหนื่อยเลยนะครับ อันนี้แค่สิบเดือนเนี่ยแอดก็ใช้เวลาไปประมาณสักยี่สิบนาทีแล้วนะครับ ใช้เวลาไปพอสมควรนะ ทีนี้พอเรารู้แล้วว่าไอ้แบบนี้มันเหนื่อยเนาะ Excel มันเหนื่อย แอดก็เลยไปเขียนเป็น Code Strategy มานะครับในตัว Tradingview นะครับ หลายๆคนก็น่าจะได้ประโยชน์ด้วยนะครับ เพราะว่าแอดก็เอาแนวคิดเหล่านี้นะครับที่มันอยู่ใน Excel ตรงนี้มาพลอตออกมาเป็นตารางให้ง่ายๆเลยนะครับ วิธีการใช้ง่ายๆครับ อันดับแรกเลยนะครับ สมมุติว่าคุณเข้ามาใน Tradingview นะครับ หน้าจอเปล่าๆแบบนี้ใช่ไหมฮะ ให้คุณไปเลือกสินทรัพย์ที่คุณจะทำการ backtest นะครับ อย่างเช่นของแอดเนี่ยก็จะเป็นตัว บี ที ซี ยู เอส ดี ที นะครับ พอเข้ามานะครับ ให้คุณไปกดปุ่ม slash ไอ้ปุ่ม slash เนี่ยมันคือปุ่มที่ทำหน้าที่ในการเรียกใช้ indicator นะครับ ให้คุณพิมพ์ชื่อแอดเลยครับ วงศกรนะครับ นี่วงศกร W O N G S A K O N นะครับ แล้วมันจะมี indicator ที่เขียนว่า Basic DCA Strategy by วงศกรไขแสงนะครับ กดคลิกเข้าไปเลย หรือจะกดติดดาวไว้ก็ได้นะครับ พอกดติดดาวแล้วเนี่ย มันจะไปอยู่ในคำว่า favorite ตรงนี้ มันจะได้เรียกใช้ง่ายๆนะครับ พอกดคลิกเข้าไป คุณก็จะเห็นว่ามันก็จะมีเป็นเหมือนกับลูกศรสีน้ำเงินตรงนี้นะครับ ส่วนของใครไม่ขึ้นเนี่ยไม่ต้องกังวลนะครับ มันไม่ได้มีสลักสำคัญอะไรมากมายนะครับ พอมันมาแบบนี้แล้วนะครับ วิธีการต่อมาก็คือให้คุณเลื่อนเมาส์เนี่ยไปคลิกชื่อ indicator นะครับ มันจะมีเส้นสองเส้นเห็นไหมครับ เส้นซ้ายเส้นขวานะฮะ อันนี้มันจะเป็นขอบเขตที่เราจะใช้ในการ backtest นะครับ สมมุติว่าแอดต้องการ backtest วันที่หนึ่งเดือนหนึ่งปีสองพันยี่สิบห้าจนถึงวันที่หนึ่งเดือนหนึ่งปีสองอ่าวันที่หนึ่งเดือนสิบปีสองพันยี่สิบห้านะครับจำนวนสิบเดือน วิธีการก็คือว่าแอดก็จะคลิก indicator ตรงนี้เห็นไหมครับ แล้วก็เลื่อนไอตัวเขาเรียกว่าตัว scope เวลาเนี่ยนะเลื่อนมาแบบนี้ แล้วก็ดูให้ลูกศรสีฟ้าเนี่ยมันขึ้นในช่วงที่เราต้องการที่จะทดสอบนะครับ อย่างเช่นแบบนี้เห็นไหมครับ ลูกศรสีฟ้าขึ้นที่วันที่หนึ่งเดือนมกราปีสองห้าก็แสดงว่าถูกต้องแล้วนะครับ แล้วก็ไอ้เส้นสุดท้ายเนี่ยก็จะต้องอยู่ไอตัวเขาเรียกว่าเป็นตัวสิ้นสุดเวลาที่เราจะทำการ backtest นะครับ ก็จะเป็นวันที่หนึ่งเดือนสิบปีสองพันยี่สิบห้า สังเกตดูนะครับ พอคุณทำแบบนี้ปุ๊บ มันก็จะมีตัวหน้าต่างนะครับ ตัวตารางเด้งขึ้นมาด้านขวา ไอ้ตรงเนี้ยมันจะเป็นตัวผลการทดสอบกลยุทธ์ของเรานะครับ โดยเพื่อนๆก็สามารถเข้าไปตั้งค่าในตัวฟันเฟืองของกลยุทธ์ได้นะครับ มีแค่สี่ช่องง่ายๆ ไม่มีอะไรซับซ้อนเลย หนึ่ง investment amount คือคุณจะใช้เงินเท่าไหร่ล่ะ ในการที่จะ DCA สินทรัพย์ตัวนี้นะครับ อย่างเช่น คุณบอกว่าคุณอยากจะใช้เงินสัก สามหมื่น บาท สามหมื่น บาท คุณอาจจะกรอกสักประมาณ หนึ่งร้อย อ่า หนึ่งพัน ดอลลาร์นะครับ ประมาณ หนึ่งพัน ดอลลาร์โดยประมาณนะฮะ แต่ถ้าสมมุติคุณมองแล้วว่าฉันมีเงินออมอยู่สักประมาณ หกพัน บาทต่อเดือนนะครับ คุณก็อาจจะกรอกสักประมาณ สองร้อย ดอลลาร์ ก็แล้วแต่นะครับ อันนี้มันจะเป็นหน่วยดอลลาร์นะครับ สมมติว่าอยากจะออมเดือนละ ร้อย ดอลลาร์นะครับ หรือว่าประมาณ สามพันสามร้อย บาท ก็ได้เช่นเดียวกัน ก็จะได้แบบนี้ เห็นไหมครับ มันจะไปขึ้นอยู่ที่คำว่า total investment นะฮะ total investment คืออะไร มันคือเอาเงินเนี่ยที่เราใช้ในการ DCA เนี่ยนะครับ คูณกับจำนวนเดือนที่เราต้องการจะ DCA โอเคไหมครับ อย่างเช่นในรูปเนี่ยคุณจะเห็นว่ามันจะ DCA ตั้งแต่วันที่หนึ่งเดือนหนึ่งปีสองห้า ไปจนถึงวันที่หนึ่งเดือนสิบปีสองห้า จำนวนสิบเดือน ใช่ไหมครับ มันเอาสิบเดือนตรงนี้ไปคูณกับจำนวนยอดเงิน investment amount ก็จะได้ออกมาเป็น total investment ยู เอส ดี ตรงนี้ เห็นไหมครับ แล้วก็ช่องต่อมาคืออัตราคอมมิชชั่นนะครับ หรือว่าค่าธรรมเนียมในการซื้อขาย ค่าธรรมเนียมในการซื้อขายเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับแพลตฟอร์มที่คุณใช้งานว่ามันคิดเปอร์เซ็นต์ยังไงนะครับ อย่างเช่นถ้าเกิดคุณใช้ใน Binance Thailand นะครับ มันก็จะมีค่าคอมมิชชั่นอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อขนาด position size นะครับ คุณก็กรอกตรงนี้เป็นค่าเริ่มต้นก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณไปใช้ในแพลตฟอร์มอื่น คุณก็ต้องไปดูว่าค่าธรรมเนียมของเขาเนี่ยเป็นยังไงนะครับ Open all position on นะครับ ไอ้ตรงนี้ก็จะเป็นเส้นด้านซ้ายที่เราใช้ในการ scope นะครับ ว่าจะ backtest ตั้งแต่ช่วงเวลาไหนนะฮะ ส่วน close all position on ก็คือว่าจะ backtest ไปจนจบช่วงเวลาไหนนั่นเองนะครับ คุณก็มากรอกตรงนี้ได้นะฮะ แต่ว่าให้ดูที่เส้นตรงนี้เป็นหลักนะครับ ดูที่เส้นตรงนี้เห็นไหมครับ นี่ ให้ดูที่เส้นตรงนี้ แล้วก็ดูที่ลูกศรสีน้ำเงิน โอเคไหมครับ เนี่ย อย่างเช่นตรงนี้มันอาจจะไม่ตรงนะครับ เพราะว่ามันคิดเป็นราคาปิดแท่งนะครับ ซึ่งมันอาจจะไม่ตรงกับไอตัวที่เราใช้ในการ backtest นะครับ ก็ดูที่เส้นสีน้ำเงินเป็นหลักนะครับ โอเค ง่ายๆเลยไม่ต้องทำอะไรละ ทีนี้มาดูครับ ในตัวของ metric เนี่ยมีอะไรบ้างในส่วนของตารางนะครับ อันแรกเลยนะครับ ก็คือว่า total investment มันจะมาจากจำนวนเงินที่คุณใช้ DCA รายเดือน คูณกับจำนวนเดือนนะครับ สอง total accumulate unit คืออะไรครับ คือจำนวนสินทรัพย์ที่คุณถือได้เนี่ยนะจากการ DCA เนี่ยคุณเก็บได้เท่าไหร่นะครับ อย่างเช่น ถ้าคุณ DCA Bitcoin เนี่ยนะครับ สิบ เดือนล่าสุดนะครับ คุณจะได้อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์สี่แปด บี ที ซี นะครับ Cost basis หรือว่าถ้าพูดง่ายๆ คือทุนเฉลี่ยจากการ DCA เท่ากับเท่าไหร่ ในกรณีก็คือ เก้าหมื่นเก้าพันห้าร้อยยี่สิบหก นะครับ Total Commission นะครับ ก็ดูว่าคุณกรอก Commission เท่าไหร่ มันก็คูณกับขนาด Position Size ทั้งหมดนะครับ ก็คืออยู่ที่ประมาณ หนึ่ง ดอลลาร์นั่นเอง Total พี แอนด์ แอล กำไรสุทธิจากการใช้กลยุทธ์นี้นะครับ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ยู เอส โดยประมาณ Total พี แอนด์ แอล เปอร์เซ็นต์ก็คือว่าคิดเป็นผลตอบแทนแบบเปอร์เซ็นต์ได้เท่าไหร่นะครับ ในกรณีนี้ได้อยู่ที่ประมาณ สิบสี่จุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อัตราการถดถอยสูงสุดจากการใช้กลยุทธ์นะครับ จะเห็นว่ามันเท่ากับศูนย์ เพราะว่าเรา DCA ในช่วงที่มันเป็นขาขึ้นนะครับ มันก็เลยไม่มีช่วงที่มัน drawdown Total Trade ก็คือว่า DCA ไปกี่ครั้งล่ะนะครับ สิบ ครั้งก็คือ สิบ เดือน ซี เอ จี อาร์ นะครับ วัดผลตอบแทนเฉลี่ยทบต้นในช่วงเวลานี้ที่เราทำการ DCA เนี่ย คิดออกมาเป็นรูปเปอร์เซ็นต์นะครับ อยู่ที่ประมาณ สิบเก้าจุดเก้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าไอ้ตรงเนี้ยนะครับ คุณก็ต้องไปดูถ้าเกิดสมมุติว่าคุณใช้แค่ สิบ เดือนเนี่ยนะครับ มันก็จะได้ตัวเลขแบบเว่อร์ๆแบบนี้นะ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณ backtest ยาวๆหน่อยนะครับ อย่างเช่นตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ มาจนถึง วันที่ หนึ่ง เดือน สิบ ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ คุณก็จะเห็นว่าไอตัว ซี เอ จี อาร์ เนี่ยนะครับ มันก็จะสะท้อนจากภาพรวมของตลาดทั้งหมดได้ใกล้เคียงกว่า นึกภาพออกไหมครับ เนี่ยจะสังเกตดูว่า total trade เนี่ยอยู่ที่ประมาณ หกสิบเก้า เดือนนะครับ ใช้เงินไป หกพันเก้าร้อย นะครับ ผลตอบแทนจะอยู่ที่ประมาณ สามร้อยยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่า max equity drawdown เนี่ยก็คือว่าอัตราการ drawdown เนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่ามันมีช่วงที่พอร์ตของคุณเนี่ยเกิดการฮวบลงมาช่วงนี้ เห็นไหมครับ ก็จะประมาณนี้นะฮะ ส่วนตัว metric ด้านล่างนะครับ มันก็จะเป็นการเปรียบเทียบระหว่างการซื้อแบบ lump sum lump sum คืออะไร ก็คือซื้อตรงนี้แล้วก็ปล่อย run trend ไปเรื่อยเลยนะครับ มันจะเปรียบเทียบว่าระหว่างการใช้ DCA เนี่ยเปรียบเทียบกับ lump sum เนี่ยผลตอบแทนเป็นยังไงนะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณมีการเก็บออมนะครับ ใช้เงินก้อนเดียวนะฮะ หกพันเก้าร้อย ยู เอส ซื้อตรงนี้ปึ้งนะฮะ แล้วก็วัดผลณปัจจุบันเนี่ยก็จะได้ buy and hold return เนี่ยนะครับ หรือว่าผลตอบแทนจากการซื้อแล้วถือแบบ lump sum เนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยที่มี ซี เอ จี อาร์ อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบห้าจุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะเห็นว่ามันจะง่ายกว่าเวลาคุณใช้ indicator ตัวนี้ ไม่ต้องไปนั่งกรอกใน Excel ให้มันเมื่อยเลยนะครับ ทีนี้ลองดูครับ สมมุติว่าคุณอยากจะลองดูในตัว อี ที เอฟ ได้ไหมครับ ได้เหมือนกันครับ คุณคลิกเข้าไปนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตนะฮะ เมื่อกี้มันน่าจะไปขึ้น Option อยู่นะครับ ดูที่ All ตรงนี้ กดไปนะครับ พอกดแบบนี้เสร็จปุ๊บนะครับ คุณก็มาดูเลย จะสังเกตเห็นว่ามันไม่ได้ขึ้นลูกศรสีน้ำเงินนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ต้องไปซีเรียส ไม่ต้องไปกังวลอะไรนะครับ เราก็ดูช่วงเวลาที่เราต้องการจะ backtest นี่แหละนะครับ ก็ดูที่เส้นนี้เป็นหลัก เห็นไหมครับ อย่างเช่นสมมุติว่าคุณอยากจะ backtest สักสิบปีได้ไหมครับ สิบ ปีได้เลยนะครับ อย่างเช่นแบบนี้หมายความว่า backtest ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เดือน สิบ ปี สองพันสิบห้า มาจนถึงวันที่ หนึ่ง เดือน สิบ ปี สองพันยี่สิบห้า ระยะเวลาประมาณ สิบ ปีนะครับ DCA เดือนละ หนึ่งร้อย ยู เอส หรือประมาณ สามพันสามร้อย บาทโดยประมาณนะครับ ลองดูซิว่าได้ผลตอบแทนเท่าไหร่ครับ เขาก็จะทำการ backtest ทดสอบให้เรานะ สังเกตดู เขาบอกว่าใช้เงินไปทั้งสิ้นนะ อ่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ โดยประมาณนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยต้องขยับไปแท่งหนึ่งนะครับ เพราะว่าถ้าหนึ่งปี อ่า สิบ ปีจริงๆเนี่ยมันจะต้องเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ครั้ง เห็นไหมครับ ขยับไปเส้นหนึ่งนะ ใช้เงินไปทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับ จำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบ เดือน หรือว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ครั้งนะฮะ เก็บตัว อี ที เอฟ ตรงนี้นะครับ ได้ทั้งสิ้น สามสิบเก้าจุดแปดศูนย์ห้า นะครับ มี cost basis อยู่ที่ สามร้อยหนึ่งจุดสี่หก มีค่าคอมมิชชั่นอยู่ที่ สิบสอง ยู เอส นะครับ แต่เนี้ยมันก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าแพลตฟอร์มที่คุณใช้คิดค่าธรรมเนียมยังไงด้วยนะครับ ต้องไปกรอกให้มันสอดคล้องกับความเป็นจริงนะฮะ แล้วก็ total พี แอนด์ แอล นะครับ ผลตอบแทนจากการใช้ DCA เนี่ยเท่ากับเท่าไหร่นะครับ มันก็จะออกมาว่าอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยหกสิบสี่ จากทุนตั้งต้น หนึ่งหมื่นส สองพัน Total พี แอนด์ แอล ในรูปเปอร์เซ็นต์นะครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสามเปอร์เซ็นต์ มีอัตราการถดถอยสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สิบแปดจุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับหมายความว่าถ้าพอร์ตล้านเดียวเนี่ยก็จะหายไปทั้งสิ้น หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน โดยประมาณ นะครับทีนี้นะครับ total trade นะครับก็คือว่าใช้กี่เดือนล่ะหนึ่งร้อยยี่สิบ เดือนนะครับ ซี เอ จี อาร์ จากการ DCA นะครับอยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ หมายความว่ามีการเฉลี่ยทบต้นผลตอบแทนเนี่ยเฉลี่ยต่อปีที่ เจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับในขณะที่การซื้อแล้วถือนะฮะจะได้ผลตอบแทนไปทั้งสิ้น สองร้อยยี่สิบเอ็ดจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ นะครับคิดเป็น ซี เอ จี อาร์ อยู่ที่ประมาณ สิบสองจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะเห็นว่าการซื้อแล้วถือ ถ้าซื้อก้อนเดียวหวด all in นะครับแล้วสินทรัพย์มันโตได้ผลตอบแทนคุณก็จะโตมากกว่านะครับอันนี้คือเรื่องปกติเลยนะแต่ว่าตัว DCA เนี่ยข้อดีของมันคือมันทำให้เราเนี่ยมีวินัยในการเก็บออมมีวินัยในการลงทุนได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องไปกัดกินสภาพคล่องรายเดือนมากจนเกินไปนะครับบางคนมีเงินเดือน สามหมื่น เขาก็คงไม่มานั่ง DCA ด้วยเงินก้อน สามล้านบาทถูกไหมครับเขาก็คง DCA สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช้เงิน สามพัน ใช้เงิน หกพัน บาทว่ากันไปนะครับแล้วก็ไม่กัดกินสภาพคล่องรายเดือนมากจนเกินไปด้วยนะครับอีกทั้งเนี่ยมันยังมีข้อดีก็คือว่าการ DCA เนี่ยมันช่วยลดในเรื่องของความเสี่ยงเรื่องของปัจจัยด้านเวลานะครับเราเรียกว่า timing risk timing risk เนี่ยหมายถึงอะไรครับหมายถึงว่าแทนที่คุณจะมานั่งเบสว่าคุณซื้อตรงนี้แล้วราคามันต้องขึ้นไปยอดแบบเนี้ยนะครับคุณใช้การ DCA นะครับแล้วคุณจะได้ราคาเฉลี่ยการเคลื่อนไหวของราคานะครับสมมุติว่ามันขึ้นมาแบบเนี้ยนะครับคุณก็จะได้ราคาเฉลี่ย เห็นไหมครับ cost basis สามร้อยหนึ่งเนี่ยอยู่ประมาณนี้ นี่ อยู่ตรงนี้ครับ เนี่ย cost basis ที่คุณได้อยู่ประมาณนี้ เห็นไหมครับนี่ cost basis แต่ถ้าเกิดคุณ all in นะครับแล้วราคามันร่วงลงล่ะคุณก็เครียดถูกไหมครับลองไปดูในสินทรัพย์บางตัวเนี่ย มันก็ไม่ใช่ว่ามันจะโตตลอดเวลานะครับบางตัวเนี่ยในคริปโตเคอเรนซีหลายๆตัวนะคุณ DCA ไปก็ไม่ใช่ว่าจะรอดนะเนี่ยคุณจั่วยอดตรงเนี้ยคุณ DCA ทุกๆเดือนเนี่ยพอร์ตติดลบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับมันก็ไม่ใช่ว่า work ฉะนั้น DCA ส่วนหนึ่งเนี่ยที่คุณต้องระมัดระวังเลยก็คือว่าอย่าใช้ DCA กับสินทรัพย์ที่ปัจจัยพื้นฐานมันห่วยนะครับเพราะว่าถ้าปัจจัยพื้นฐานมันห่วย narrative มันไม่โต sentiment มันแย่ momentum ไม่มีไม่มีอะไรดีเลย คุณเอาเงินของคุณเนี่ยเหมือนกับการตำน้ำพริกละลายแม่น้ำเลย คุณเอาเงินไปละลายแม่น้ำเล่นละลายแม่น้ำเล่นพอร์ตก็ไม่โตมีแต่เสียเงินเปล่าฉะนั้นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับปัจจัยพื้นฐานด้วยนะครับฉะนั้นเนี่ย DCA นะครับจำไว้เลยว่า DCA สิ่งสำคัญที่สุดของการ DCA คือเรื่องของปัจจัยพื้นฐานของสินทรัพย์นะครับถ้าปัจจัยพื้นฐานของสินทรัพย์มีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่เลวลงนะฮะ อย่าไปถัวอย่าไป DCA เพิ่มนะครับมันไม่ได้ช่วยประโยชน์อะไร DCA มันคือการกระจายเงินทุนนะครับ ให้เท่าๆกันเนี่ยเกลี่ยไปในแต่ละช่วงเวลาที่เราต้องการนะครับเช่นรายสัปดาห์รายเดือนรายไตรมาสก็แล้วแต่นะครับคือกระจายไปกระจายไปแต่ลองคิดดูถ้ามันกระจายไปแล้วสินทรัพย์ที่เรา เรา DCA อยู่มันมีแต่ร่วงลงอะร่วงลง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้เงินคุณก็ไม่ได้คืน นะครับ ฉะนั้นมันก็ต้องใช้กับสินทรัพย์ที่มีอัตราการเติบโตในระยะยาวด้วยนะครับ ก็ลองไปทำการบ้านต่อดูว่ามันควรจะเป็นสินทรัพย์อะไรนะครับ ก็ขอฝากไว้วันนี้สวัสดีครับสำหรับใครที่กำลังมองหาคอร์สสอนการเทรดการลงทุนอย่างเป็นระบบนะครับ วันนี้แอดเปิดสอนคอร์สว่าด้วยการเทรด หนึ่งศูนย์หนึ่ง ที่จะพาเพื่อนๆไปทำความเข้าใจในเรื่องของการเทรดและการลงทุนอย่างเป็นระบบ มีความเป็นวิทยาศาสตร์จับต้องได้ ไม่กาว ไม่มโน และไม่มั่ว เนื้อหาทุกคลิปพร้อมเสิร์ฟทั้งในกลุ่ม Facebook และใน playlist ของทางช่องแดง ราคาเต็มนะครับ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท ปัจจุบันเหลือเพียง เก้าพันเก้าร้อย บาท และสำหรับ ยี่สิบ ท่านแรกที่แชร์โพสต์นี้เป็นสาธารณะ และคอมเมนต์ใต้โพสต์นี้ว่าว่าด้วยการเทรด รับส่วนลดเพิ่ม หนึ่งพัน บาท เหลือเพียง แปดพันเก้าร้อย บาทครับ